คนนี้ล้มเหลวมากกว่า ห้าพัน ครั้งสู่ธุรกิจแสนล้าน เขาชื่อว่าเจมส์ไดสันค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทไดสัน เขาคิดค้นนวัตกรรมเครื่องดูดฝุ่นไร้ถุงนะคะ คุณเจมส์ไดสันเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีของโลก เขาเคยกล่าวไว้ค่ะว่า ผมผลิตเครื่องดูดฝุ่นต้นแบบเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง มันล้มเหลวไปแล้วเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้ง แต่ผมก็พยายามเรียนรู้จากมันจนกระทั่งมันเนี่ยสำเร็จ คุณรู้ไหมเขาใช้เวลา ห้า ปีจนกว่าเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จ และนี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้า พอคุณเข้าใจว่าความล้มเหลวมันมาเพื่อทำให้คุณเก่งขึ้นทำให้คุณรวยขึ้นทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น คุณจะไม่กลัวความล้มเหลวเลย เพราะว่าความล้มเหลวมันมันเป็นส่วนหนึ่งอะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เราไม่สามารถลิ้มรสความสำเร็จได้หวานฉ่ำอะถ้าเรายังไม่เคยพบเจอกับความล้มเหลวซะก่อน ข้อที่สองนะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความล้มเหลวแค่สิบครั้งเราก็ล้มเลิกไปแล้วใช่ป่ะ แต่คนนี้แบบเจอความล้มเหลว ห้าพัน ครั้งเขาประสบความสำเร็จได้ไง เขาไปต่อกับความรวย เขาไปต่อกับความสำเร็จ เขาไปต่อกับเป้าหมายที่เขาตั้งเป้าไว้ และข้อที่สามค่ะ เอาชนะความกลัว เพราะความกลัวเป็นของปลอม คุณรู้ไหมความกลัวคืออะไร ความกลัวคือความรู้สึก คุณตีความเอง คุณรู้สึกไปเอง ความกลัวก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง แต่เป็นเศรษฐีเนี่ยต้องหน้าหนานะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้พิมพ์เตือนสติตัวเองนะคะว่าฉันยืนหยัดต่อความรวย